สวัสดีครับ ตอนนี้กับช่องน้องมาวินครอบครัตัววอนะครับ วันนี้เรามาเล่น Roblox นะครับผม map หอคอยไร้ความพยายามนะครับผมมีทั้งหมด 5,100 ด่านนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมว่าวันนี้เราจะไปได้กี่ด่านนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเล่นกันเลย อันนี้น่าจะผู้สร้างเกมครับ ไป มีต้อง 5,100 ด่านนะอันนี้ นี่ก็กระโดดไปเรื่อยๆครับ เห็นเขาบอกว่ายาก แต่ผมไม่รู้ว่ายากแค่ไหนเพราะผมไม่เคยเล่น 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30เอางี้แล้วกัน ผมจะเพิ่มความท้าทายนะครับ โดยการถ้าตกเราจะเริ่มใหม่เราจะไม่วับกลับมา มา34แล้ว โอเค35 36 37โอเค ไป ถ้าตกนี่คือเริ่มใหม่เลยนะครับ กระโดดใหม่ เราจะไม่วาร์ป เพื่อความตื่นเต้น โอเค เริ่มยากแล้ว เริ่มยากแล้ว เริ่มมีวงกลม เริ่มมีบันไดแล้ว โอเค เรามาถึงด่าน61แล้ว ความจริงก็ไวนะครับเนี่ย อุ๊ย อุ้ย เกือบร่วง เกือบแล้วไงครับ ไปไป โอเค ด่าน75แล้ว แป๊บเดียวจะ100แล้ว โอเค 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 ยังไหวอยู่นะ เอาแล้วครับ ตอนนี้87ด่านแล้ว88 89 90แล้วครับ จะ100ด่านแล้ว ยังไง มันง่ายมาก หรือเปล่า แต่ก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นครับ ถ้าเราเล่นปกติก็จะวาร์ปขึ้นมาครับ ถ้าเราตก แต่นี้ เราจะเพิ่มความท้าทายโดยการถ้าตกแล้วเราก็จะปีนขึ้นมาใหม่ โดยที่ไม่วาร์ป โอเคก็ เริ่มยากแล้ว เขาบอกว่าด่าน 1,000 ขึ้นหรือว่าด่านเท่าไหร่ไม่รู้ครับ เขาบอกว่ามันจะยาก โอเค นี่เริ่มเป็นแบบกำแพงแล้ว อุ้ย โอเค โอเค ไปไป โอเคครับ134แล้ว 135อย่าร่วงนะ135แล้วนะอย่าร่วงนะ โอเค136 137 138อ้าวนี่ก็มีนี่หว่า139 140 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50โอเค ตอนนี้ เรามาถึงยังไม่ถึง 1% เลยของแบบนี้ ดูดิดูครับทุกคน ข้างบนอย่างสูง โอเค157ไปไป อย่าร่วงขอร้องอย่าร่วงขอร้องอย่าร่วงอย่าตาย อย่าร่วงอย่าตาย ขอร้อง โอเค167 168 170ด่านแล้วครับตอนนี้ ครับเดียวมา170แล้วไปครับ174 175อันนี้คืออะไรคือเดินไม่ได้เลยเหรอ กลัวมันจะมีเหลี่ยมอะไรสักอย่าง อ๋อไม่มีอ่ะงั้นเราก็ไปได้176 77 78 79เอ้ยยัง อุ้ยอ๋อบล็อกหายด้วย โอเค181ครับ182โอเค83แล้ว ตอนนี้ก็ไปเรื่อยๆครับ84 85 86 87 88 89 90 91แล้วครับ ไป ด่านที่192 193 194 195อ้าวไม่ใช่194อันนี้คือเหยียบได้ใช่ไหมโอเคเอ้าอ๋อเสียเลือดหนึ่ง195ครับ196 197 198 199อุ้ยข้างบนคือด่าน200 200แล้วโอเค มา201แล้ว โอเค202 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค โอ้ยเริ่มยากแล้วเริ่มยากแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบตก โอ้ยโอ้ยโอ้ย จบละ เริ่มใหม่ ตั้งแต่หนึ่งครับ เรียบร้อย ไม่น่าประมาทเลย อันนี้เราก็ชิวๆเลยแล้วกัน ไป โอเค อันนี้คือโอ๊ะ ทำไมมันหมุน เดี๋ยวเรามาเล่นอันอื่นดีกว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือต้องเดาใช่ปะ อ้าวร่วง ผิด มันมีหลายๆเกมให้เราเล่นด้วยนะครับ มันมีให้เราเล่นหลายเกมเลย ผมเล่นอันไหนดี อันนี้ โอเค มา อันแรกจำได้คืออันนี้ อันที่สองอันนี้ เห็นนะมันมีบั๊กนี้ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้ด้วย เพราะน่าจะอันนี้ อ้าวร่วง ผมลังงง อ้าว ไม่ขึ้นแล้ว มาเล่นเลย ไป116 117ครับ18 19 20 21 22 23แล้ว ยังไง25 26เอ้า27 28 29 30แล้ว31 32ชิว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  ชิวชิวครับชิวชิว ใจเย็นใจเย็น เย็นเย็น โอเค140แล้ว41 42 43อุ้ย ไปวับเลย โอเค อ๋อเราเดี๋ยวนะ140ใช่ไหม เราถึง144แล้วมั้งโอเค145เอาไม่ใช่ เอายังไง146 147 148 149 150เอ้ย250แล้ว เอามา go to 200ครับเอ้ย go to 300มาเราต้อง go to 300โอเค โอเค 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 ไปครับชิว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  speedrun ครับ speedrun โอ้ยเริ่มยากแล้ว ไม่ใช่เริ่มยากยากเลยแหละ สำหรับผมนะ เฮ้ยเหมือนเห็นคนมันไม่ใช่ โอเค อุ้ยทันด้วย โอเค จะ300แล้วครับทุกคน ตอนนี้90แล้ว อุ๊ย ร่วงอีก เดี๋ยว แป๊บนะ200เท่าไหร่90สักครู่นะครับ โอเค291มา292 93โอเค94 95โอเคนี่มันพื้นน้ำแข็งครับก็จะลื่นๆหน่อย โอเค300นะครับ มา ตอนนี้เรามาถึง300ด่านแล้วไอ้ด่านนี้300ยังไง ไปครับ speedrun นะผม speedrun ครับ ไปแบบรีบๆครับ คลิปนี้จะได้ไม่ต้องยาวมากครับ เอาถึงสัก ด่าน600ก็พอแล้ว คลิปน่าจะยาวพอแล้วครับ ตอนนี้300ครับเหลือตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว โอเค เราไม่ปีนครับเราจะทำแบบนี้ โอเค เราไม่เน้นสบายครับเราเน้นยากครับ โอเคโอเค ไปไป สวยสวยไป โอเคโอเคเรื่อยๆครับ เรื่อยๆครับ โอเค ถึงจะมาช้าแต่มานะครับผมอุ้ยสีเหลืองแล้วสีเหลืองแล้ว อุ้ยจะ400แล้วครับแป๊บเดียวเอง ถ้าเล่นสักชั่วโมงหนึ่งน่าจะถึง1,000นะ โอเค ไป ยังไง370แล้วปีนขึ้นไปแล้วยังไง371เอ้านี่ก็บันไดโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ข้างบนเราสามารถข้ามไปได้ไม่ได้ อุ้ย กระโดดล่วงโอเค ล่วง ไม่เป็นไรเดี๋ยว โอเค มา ไปครับ76 77 78 79 80แล้ว380ครับ จะ400แล้วครับจะ400แล้วโอ้โหเริ่มยากแล้วเอาบี้ตรงนี้ โอเค เพราะด่านพันน่าจะโคตรยากเลย แค่391ก็เริ่มยากแล้ว โอเค ขึ้นไป เราเอาสบายก่อนตอนนี้ไม่ไหวแล้ว โอเคครับด่าน400แล้ว go to 500ครับ ด่านนี้มันมี 5,100 ใช่ไหม เราต้องมา2,550ถึงจะครึ่งทางครับ ของแบบนี้ โอเค ไปเลยไปเลย อุ้ย420แล้ว เหลือนิดเดียวก็จะ600แล้ว ไม่ต้องรีบครับก็ชิวๆไปเรื่อยๆครับ แบบนี้นะผมอยากให้ทุกคนมาลองดูนะครับ เผื่อใครอยากรู้นะผมว่ายากจริงหรือเปล่านะครับถ้าไปด่านใกล้ๆนะ ด่านใกล้ๆอาจจะง่ายนะครับ แต่ว่าด่านไกลๆเนี่ย ไม่ง่ายเลย โอเคแต่ใครที่ obby เก่งๆก็น่าจะคิดว่าง่าย โอเคตอนนี้เรามาถึง เท่าไหร่แล้ว404เอ้ยเอา ขยันตกจังเลยครับ449แล้วอ่ะ50โอเค52 53 54 55 56 57 58 59 60โอเคครับ460แล้ว ตอนนี้ จะ600แล้วครับเหลืออีกไม่กี่ด่านเอง โอ้โหตอนนี้เหมือนจะเป็นหิมะครับนี่ สีขาวเลย ไปครับ อุ๊ยตก เดี๋ยวนะ โอเค473เท่าไหร่เนี่ย75โอเค78แล้วครับโอ้โห ไม่ค่อยชอบด่านอย่างนี้เลย กลัวตกครับ โอเคตอนนี้จะ500แล้ว เหลือ10แต้มเท่านั้น อันนี้คืออะไรอ๋อ โอเค อันนี้96แล้วอุ๊ยตก อุ้ยเราขึ้นไปบนสุดแล้วตกมาน่าจะสวยมาก เดี๋ยวนะ โอเค497แล้ว498 99ยังไม่500หรอ โอเค โอเคครับตอนนี้เรามาถึงด่าน500เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลืออีก100ด่านนะครับ กระโดดข้ามได้ไหมไม่ได้ โอเค โอเค อุ้ยอุ้ย น่าจะโอเค สวยอุ้ย มันลื่นอ่ะ พี่ก็ลื่นเกิน โอเค510แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะ600แล้วเหลืออีก76ด่าน หรือเปล่าหรือ86ไม่รู้ ที่รู้ตอนนี้เรามาถึง517ด่านแล้วครับ อุ๊ย อุ้ย ไปต่อแล้วกันไปต่อแล้วกันขี้เกียจวาร์ปแล้ว
อ่ะวิน
อุ้ย
น้ำเป็นน้ำมัน
วาร์ปอยู่เหรอ
ทิ้ง
519 520 21ครับ22 23 24 25 26 27 28 29 30แล้วครับโอเค33โอเคครับ โอเค นี่มาถึงด่านที่539แล้ว แล้วกำลังจะไปด่าน540โอเค ตอนนี้เหลืออีก60ด่านครับ เราก็จะ ถึง ด่านที่600โอเค อุ้ย ผมจะลองอันนี้แล้วกัน อยากลอง ก็ไม่ได้อยากสักเท่าไหร่ โอเค อันนี้เหมือนเป็นแบบมืดๆนะครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะ มีควันแล้ว อุ้ย โอ้ย560แล้วเหลืออีก40ด่านครับ ก็จะใกล้จบแล้ว โอเค สวย ไป แจ๋ว ไป โอเค ไปครับ ไปครับ โอเค578แล้ว จะใกล้600แล้ว นี่ไง81 82 83 84 85 86 87โอ้โห ยังมาล่วงอีก นะ587แล้วอ่ะ588 589 590เหลืออีก10ด่านครับ ก็จะพอแล้วเหลือ10ด่าน เหลือ9ด่านครับ โอเค92 93 94 95 96 97 98 99 600ครับ โอเค ปิดแค่นี้ละกัน600ด่านละ โอเคครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง น้องมาวินเข้าประตูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ